สวัสดีจ้า กลับมาพบมาพ้อกับครัวแล้วแต่หญิงอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้หญิงหญิงได้เมนู ผัดสะตอหมูสับ สะตอเม็ดใหญ่ๆ เลยจ้า อู้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หิวข้าว ก่อนที่สิไปกินฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวแล้วแต่หญิงแฟนเพจ หญิงหญิงวิจิตตา ขานยาด้วยเด้อจ้า มาจ้า กินข้าวนำหญิงหญิงจ้า พ่อแม่พี่น้อง มาจ้า คำที่สองที่สามแล้วเด้อ สะตอซ้ำๆ ไปเลย สะตอซ้ำๆ อื้อหือ คนที่มักกินเท่านั้นถึงจะเข้าใจ พริกแกง พริกแกงใต้ แซ่บหอม ราดข้าวฉ่ำๆ ไปเลย จุกๆ แซ่บอีหลีพี่น้อง คำไหนคำนั้น
ไม่ได้อาบน้ำเนาะ
กินแมงวันได้บ้าง บักม่วงก็คือเบิดยามละบุ แมงวันก็คือหลายอยู่คือเก่าพี่น้อง ข้าวร้อนๆ หมูนุ่มๆ เมนูนี้เต็ม 10 บ่หัก ฟังจากเสียงขวดถ้วยเลยพี่น้อง คักเนอะ แซ่บๆ คำใดก็คำนั้น อร่อยคำโต แล้วแลงเนี่ยพี่น้อง แล้วแลง จ้ะ อยู่แน่แล้วบัดนี้พี่น้อง เอาไว้มาพบมาพ้อ ติดตามคลิปใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า